พี่คะขอท่าหัวใจหน่อยค่ะ <gasps> คุณแบรี่น้องขอท่า heart ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอันดาปกติชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษไหมเอ่ย
ก็ชอบอยู่
อ่า ถ้าตอบถูกเดี๋ยวเจมินส่งท่าหัวใจให้เลยดีไหมคะ
เมื่อกี้ไม่ดับ
อ๋อ ไม่ดับไม่ดับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอเค เอาใหม่นะคะ ปกติเราชอบสัตว์แบบหมาแมวอะไรอย่างนี้ไหมเอ่ย
ชอบ
เฮ้ยดีเลย งั้นช่วยบอกชื่อสัตว์เป็นภาษาอังกฤษสามอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้
ได้
Cat
แปลว่า
แมว
ถูกต้อง
Dog
ใช่เลย ห้องห้อง
Elephant
elephant แปลว่า
ช้าง
ถูกต้องนะคะ very good อะคุณแบรี่ส่งท่าหัวใจให้น้องด้วยนะคะ Thank you คุณแบรี่ น้องเก่งจังเลยค่ะ ไว้มาเล่นกิจกรรมด้วยกันอีกนะ